โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Channel มาเช่นเดิมเนาะ ก็เมื่อกี้เลยเพิ่งทำอัปเดต patch เสร็จไปนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตัด ผมทำประดับต่อดีกว่า อันนี้ก็ ตอนนั้นทำคลิปเป็นอะไรไปวะ ประดับราชันนะครับ นี่ก็เกิดเป็นเสียงขึ้นมาเยอะเลยว่า เอ้ย ทำอันไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับ รู้ได้ยังไง ไม่ยังไม่อัพเลย แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้จริงอะครับ ผมก็ทำตามที่เขาบอกว่ามันเข้ากันเนาะ <laughs> แต่ก็ดี ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่ง โอเค ทีนี้ก็คลิปนี้จะเป็นตัวช่วยเลยครับ ให้คุณตัดสินใจว่าที่คุณทำนั้น อันไหนเสียตังค์เท่าไหร่ อันไหนคุ้มไม่คุ้ม หรือว่าอะไรดีไม่ดีนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับว่าคุณจะทำแบบไหนนะครับ เพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกัน นอกจากการทำมีเยอะครับ คุณอาจจะทำราชันตั้งแต่0ขีด หรือไม่ก็ทำโดยการเอาประดับเดโบขั้น IV ไปแลก หรือเอาประดับเดโบ V ไปแลกเลยก็ได้ ซึ่งก็ทางเลือกมันเยอะครับ ก็พูดยังไงดีครับ ก็ใครทำยังไงก็หรือมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกนะครับ เพราะว่าวิธีมาหลากหลายจริงครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงเป็นหลักๆนะครับ 80% โอเค ทีนี้ทำความเข้าใจก่อนเลยนะครับ ไอ้เจ้าประดับราชันเนี่ย แม่งดันใช้ Essence of Dawn ตีบวกนะครับ Essence of Dawn นี่คือได้จากการย่อยประดับ V กับประดับ IV นะครับ ที่เป็นสีทอง หรือไม่ก็อาจจะได้จากที่ฟาร์มใหม่ แต่เจ้าตัวเนี้ยมันขายได้นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหรือเปล่า ทีนี้มาดูก่อนนะครับ Essence of Dawn ได้ยังไงEssence of Dawn ก็คือเอาประดับ IV กับ V มาย่อย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ประดับมาตีเลย คุณจะต้องเอามาย่อยนะครับ ถ้าเกิดฟาร์มจน drop ก็อาจจะเครียดนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ก็เลยลองดึงราคาของประดับเมื่อเช้ามาดูนะครับ ก็ผมเลือกเซซิลมานะครับ เพราะว่าเป็นของที่ว่าอยู่ต่ำสุดนะครับ ไม่ใช่ว่าต่ำสุดนะ มันได้น้อยสุด ไม่ใช่จะว่ามันอย่างนั้นนะ คือมันอยู่ข้างล่างสุดเฉยๆ มันได้7อันนะครับ ก็ถ้าเราจะหาราคากลางก็คงจะต้องเลือกอันที่มันอยู่บนสุดหรือไม่ก็ล่างสุดนะครับ มาทำ อย่าลืมนะครับ หรือไม่คุณอาจจะใจป้ำเอาประดับ V ที่เจมเขาแจกมาไปย่อยก็ได้นะ อันนี้ผมก็ไม่ห้ามนะ <laughs> เพราะมันจะได้เหมือนกัน ดูรวมแล้วเหมือนจะคุ้มด้วยมั้งผมว่า แต่รวมๆแล้วถ้าเกิดนานๆอาจจะไม่คุ้มนะครับ โอเค ผมจะเลยเอาราคาซีซิลนะครับ ก็คือ 3,200 นะครับ อันนี้ราคาสูงสุดนะ ดูจากตลาดเมื่อเช้าประมาณน่าจะ7โมงครับ ก็ 3,200 นะครับ มาหารด้วยจำนวนที่เราจะได้ เขาบอกว่าถ้าผมเอา V ซีซิลอ่ะ เอ้ย V เซรั่บ เฮ้ย ผมพูดซีซิลไปเหรอวะเนี่ย เซรั่บนะครับ พูดผิด เอาใหม่ เซรั่บ ขอโทษ ขอโทษ ก็คือเอาเซรั่บนะครับ ไปย่อยก็จะได้หมด 75 อันนะครับ ก็เลยเอาราคามาไปหาร 75 ซะเลย ก็กลายเป็นว่า Essence of Dawn นะครับ ราคาประมาณ 43M อันนี้คือราคาแบบใช้ประดับต่ำสุดนะครับ นี่ก็เลยจะหาค่าสูงสุด ก็เลยลองเอาไอ้เจ้าต่างหูกระจอนนะครับ ก็คือเขาบอกว่ามันได้ 720 เลย ถ้าเกิดเอา V ไปย่อยนะ ผมก็เลย เอ๊ะ อ่ะ กูเอา 39,000 เลยครับ ไปหา 720 ปรากฏว่า Essence of Dawn ก็อยู่ที่ราคาประมาณ 50M นะครับ ก็จะเห็นความต่างนะครับ ก็คือ 40 กับ 50 แปลว่าราคามันน่าอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็เลยเอะใจนิดนึงอ่ะลองขยับไปเอา Ogre ดิ <laughs> พอปรากฏว่าทำ Ogre นะครับ ก็คือ Ogre เขาบอกว่าได้ 300นะครับ ถ้าเป็น V ก็ดู Ogre นะครับ ก็คือใช้ 23,100 ครับ M ไปหาร 300 นะครับ ปรากฏว่าราคามันกลายเป็น 77 M อะครับ ต่อชิ้น ซึ่งแปลว่าเจ้าตัวราคา Essence of Dawn อ่ะมันจะผันผวนนะครับ ผันผวนนี่คือราคามันจะไม่นิ่งอ่ะ ขึ้นอยู่กับว่า <coughs> คุณหามายังไง หรือว่าเอาอะไรไปย่อยนะครับ เพราะฉะนั้น Excel ตัวนี้คุณจะต้องมาปรับราคาตรงนี้เอานะครับ เดี๋ยวใส่สีไว้ให้จะได้รู้ สีเหลืองแล้วกัน ชอบ ไม่จริงมันก็ไม่ชอบหรอกครับ มันก็มีสีเด่นๆไม่กี่สีหรอก ก็อันนี้เป็นราคา Essence of Dawn แล้วครับ ยังไงก็ถ้าเกิดคุณมี base ตั้งไว้ที่50ก็ใส่50ไปก็ได้ หรือถ้าเกิด base คุณอยู่ที่ 1M คุณจะใส่ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าผมตีราคาไว้ประมาณ เยอะที่สุดแล้วกันนะ 80M อ่ะ คิดว่าราคามันคงไม่เกินนี้หรอกครับ มันคงจะอยู่ประมาณ 50 ถึง 80M อ่ะ แต่ scope อาจจะกว้างไป ผมเลยดึงอันสูงสุดมาแล้วกัน ที่หลังจากดึงมาแล้วก็รู้ราคา Essence of Dawn แล้วนะครับ จะถือว่าจบไปเรื่องหนึ่งทีนี้ก็เรามาดูกันต่อในเรื่องการตีบวก การตีบวกที่เห็นแล้วก็เครียดนะครับ แต่ก็อ่ะ เราต้องทำใจดูเนาะเขาบอกว่ามันจะมีการตีหนึ่งครั้งขั้นหนึ่งครับ ใช้หนึ่งอันนะครับ ก็คือ Essence of Dawn หนึ่งอันสองอันสามอันนะครับ แล้วก็ใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแปลว่าในการตีบวกแต่ละครั้ง คุณต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ ไม่ได้เสียค่าคอนเท่านั้น แต่มองโดยรวมแล้ว ผมว่าก็ดีนะ ดีกว่าแม่งเอาประดับเดโบมาให้ตีอ่ะ คือแบบคุณลองคิดภาพแล้วเกิดว่าจะตีขั้นหนึ่งใช้เดโบหนึ่งชิ้น ผมว่าใช้ Essence of Dawn น่าจะถูกกว่าเยอะ จริงๆถูกกว่าเยอะเลยแหละ เอาตรงนะ โอเค แล้วก็มา base นะครับ เขาบอกว่า base fail stack 0%นะครับ โอกาสติดเท่านี้นะครับ มันคงไม่มีไอ้บ้าที่ไหนเอาศูนย์ fail ตีหรอกเนาะ แต่ก็คืออาจจะมีก็คือเราลืมเปลี่ยน fail มา แต่ผมคิดว่ามันคงไม่มีใครเอาศูนย์ fail ไปแลกตีประดับหรอก เขาคงจะดัน stack ให้มันถึงช่องนี้นะครับ เขาก็บอกนะ 40 fail ได้ 65% เอ้ย 40 fail ได้ 81 อะไรเงี้ย จะมีเป็น stat มาให้นะครับ ยังไงก็พอเห็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชื่นใจขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่ได้ถึงก็ช่วยเยอะหรอก แต่มันจะชื่นใจอะประมาณระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการันตี1ขีดการันตี3 P นะครับ ก็จะเป็นนี่ครับEssence of the Argis ก็คือเป็นหยดน้ำ Argis ก็คือการันตีเราเลยแหละ ทีก็เลยทำมาเป็น Excel แต่ละขั้นนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง stage ตรงนี้เป็นขั้นนะครับ อันนี้อธิบาย Excel นะครับ เดี๋ยวไม่อธิบายเดี๋ยวใช้งานไม่ถูก <laughs> อาจจะเข้าใจผิดได้ แล้วก็ con ที่ใช้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็น con อันนี้เป็นขั้น con อากิตอากิตตรงนี้คือการันตีนะครับ อธิบายก่อน แล้วก็อันนี้เป็น con ที่ผมใส่ con ตัวนี้น่าจะเป็น ควรจะเป็น sum con นะครับ หรือไม่ก็เป็น all con ทั้งหมดที่ใช้นะครับในการทำแล้วก็อันนี้เป็นราคาของ con นะครับ ก็อาจจะเอาไปคูณ3นะครับ ค่าราคาของ con อีกก็ขั้นแรกนะครับไม่ยากใช้หินตีบวกแค่3เม็ดถ้าเจอเม็ดละ 80M ก็นั่นแหละครับ240ประมาณนี้เนาะน่าจะเข้าใจง่ายๆทีนี้มีส่วนหนึ่งที่ผมไม่มั่นใจครับคือเขาบอกว่า ไอ้เจ้าตัวประดับ karazard อะแม่งดันมีความทนทานเว้ยแบบ เอ๊ะอยู่ไหนวะผมเคยเลื่อนเจอนะว่าบอกมีความทนทานอยู่ อ๋อ เนี่ยครับ ตรงนี้เขาบอกว่า maximum durability of karazard นะครับ มันจะตันที่200แล้วก็จะมีการเพิ่มขึ้นต่อขั้นนะครับประมาณ20อันนี้ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราตีจนเป็น 0% น่ะ เราต้องซ่อมหรือเปล่าครับถ้าเป็นตรงนี้อาจจะต้องใช้ถ้าเจ็ดพระจันทร์ด้วย ซึ่งตรงนี้ไม่ได้คำนวณเข้าไปนะครับยังไงก็ขออภัยด้วย คงไม่ได้ถึงขั้นลงลึกถึงแบบการซ่อม โอเคนะครับก็อันนี้เป็นแต่ละขั้นเนาะขั้น1ก็อาจจะ 240M นะครับ ขั้น2 ก็คือใช้เงินแค่นี้นะครับ 2,600 แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเลขทางขวาเนี่ยคือแปลว่าสมมติว่านี้ขั้นที่1นะครับใช้เงินทั้งหมด 240M นะครับ ขั้นที่1มาขั้นที่2ใช้เงินทั้งหมด 2,840M นะครับซึ่งก็คือเลขทางขวาเป็นเลขที่รวมนะครับ ทีนี้ในตารางนี้มี1ถึง10นะครับแต่ขั้นที่10ผมไม่รู้ราคาหิน Essence of Dawn นะครับที่เป็นก้อนใหญ่ก็เลยยังไม่ทำนะครับเลยปล่อยว่างไว้ก่อนเดี๋ยวมันมาจริงเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับอาจจะเละก็ได้ โอเคทีนี้มาดูราคาแล้วครับปรากฏว่าผมลองไล่ไปเรื่อยเนาะ ก็ตรงนี้คงไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็คือ เอาหินคอนนะครับมาคูณ3แล้วก็เอาราคาหินที่บวกมาคูณจากตัวนี้นะครับแล้วก็เอา2อย่างมารวมกันถ้าคุณสังเกตนะครับ ไอ้เจ้าช่องบนเนี้ยจะเป็นราคาหินคอนนะครับส่วนช่องข้างล่างจะเป็นราคาของ เฮ้ย หินตีบวกอ่ะ ก็ดูง่ายๆนะครับ จริงๆผมน่าจะใส่สีให้ดูง่ายกว่านี้นะครับให้มันอ่ะอันนี้ก็ลาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยแก้สีทีนึงอาจจะดูรีบๆก็ข้างบนเป็นหินข้างบนเป็นคอนข้างล่างเป็นหินตีบวกนะครับก็ไล่ๆกันมา ทีก็สุดท้ายแล้วพอมาถึงขั้น V ก็ไม่ใช่ขั้น V สิครับ ขั้น 9 ถ้าเกิดคุณจะทำแบบโดยใช้ BDO ในการแลกนะครับก็คือคุณจะได้ขั้น 9 เลย มันเป็นเงินทั้งหมดประมาณ 500,000 ครับ 500,000 นี่คือคำนวณทั้งหินคอนแล้วก็หินตีบวกเข้าไปแล้วนะครับ 500,000 นี่คือแพงจัดเลย ทั้งที่ราคาแบบ BDO อ่ะมันจะอยู่ประมาณ270,000นะครับหรือไม่ก็ 300,000 แต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนั่นเป็น 500,000 กว่า ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามีความเห็นยังไงบ้าง แต่ทีนี้ ถ้าเกิดว่าอันนี้เราคำนวณกันโดยที่ว่าเราการันตีทุกขั้นนะครับ การันตีคือกูดวงซวยอ่ะกูตีแม่ง ถ้าจำนวนครั้งที่ตีนะครับก็คือ105ครั้งนะครับคือกูตีแม่งเลย105ครั้งอ่ะจนการันตีอ่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วผมว่า คนเรามันก็อาจจะซวยถึงขั้นนั้นได้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีน้อยอ่ะคือเหมือนแบบ มันเป็น ดวงเหี้ยแบบเหี้ยเกินอ่ะแต่พูดคำหยาบเฉยไม่เป็นไรดวงแย่แบบแย่เกินอ่ะมันก็เวอร์เกินนะผมว่า ก็ถ้าเกิดว่าอันนี้ผมลองคำนวณนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนทั่วไปอ่ะ คนปกตินะ normal people เอาไปหารแบบ 0.5 ก็ได้ อ๋อต้องไปคูณเดี๋ยวผมผิดอ่ะคูณ 0.5 ก็คือ 50-50 อะครับ ถ้าเราหารดูนะ ก็แปลว่าราคาตัวเลขเว้ยไม่จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้คุณเริ่มอ๋อแล้วใช่ไหมอ๋อประมาณว่า อ๋อ ถ้าเกิดว่ากูเป็นคนไม่ใช่ พูดอะไรดีอะเราเป็นคนดวงดีอะ มันก็จะแบบอาจจะใช้ถูกกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนทั่วไปหรือว่าดวงกลางๆ 50% ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณดวงแย่ก็ใช้เนี่ยครับ 500,000 ทีเนี้ยคุณต้องเข้าใจนะว่าตีบวกอ่ะมันใช้ดวง มันเป็นอะไรที่มันแบบคาดเดาไม่ได้นะครับ มันคือดวงของคุณอะประมาณนี้นะ ก็ประมาณว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบถ้าเกิดตีราคาครึ่งๆอ่ะ ก็จะใช้ประมาณ 270,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เอ๊ะ ผมลองขยับตัวเลขดู ประมาณว่าคุณเป็นคนที่ว่าอันนี้ 50 นะ เอ้ย ขยับผิดเลย อ่ะ อันนี้ 50% 60 อ่ะ 70 ผมขยับให้ไปเลย อ่ะ อันนี้ถ้าเกิดเป็นคน ดวงที่แบบว่าค่อนข้างที่จะซวยนะครับ ก็คิดว่าคงอยู่ประมาณนี้แหละครับ อาจจะใช้ประมาณนี้ครับ 270,000 ถึง 300,000 หรือไม่ก็คือประมาณ อันนี้คือ 70% นี่คือแบบ ตีไปเยอะอยู่นะ เป็นคนดวงซวยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนดวงแบบดีเหี้ยๆเลย แบบดีจนแบบพระเจ้าต้องกรีดร้องอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะลองคิดเล่นๆดูอะ จริงๆผมว่า 25 นี่มันก็เก่งแล้วนะ ไม่งั้นดวงมันดีเกินไปเหรอ ถ้าเกิดคุณเป็นคนดวงดีอ่ะ คุณสามารถตีติดโดยที่แบบ ใช้เงินแค่แสนกว่า อันนี้คือ 25% นะครับ ของคน100คน ประมาณนี้นะ ก็อันนี้เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ให้คุณดู แต่ถ้าเกิดว่า เราคำนวณแบบ 100% เป็นคนดวงซวยก็คือใช้เงินเท่านี้ครับ 500,000 ถ้าดวงดีก็ 270,000 ประมาณนี้นะครับ เราไปไต่ตองและ พิจารณากันดูนะครับ ว่ามีความเห็นยังไง อันนี้ก็ เป็น Excel ที่ทำมาให้คุณ ตัดสินใจคร่าวๆนะครับ อ้อ อย่าลืม ไอ้เจ้าตัว Essence of Dawn ผมตั้งราคาไว้ 80 นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะตบราคาลงเหลือแค่ 50 มันจะน่าต้องใช้เงินน้อยลงไปอีกนะครับ ประมาณนี้ ยังไงก็ลองปรับและลองเล่นตรงนี้ดูได้ อันนี้ทำไว้ให้ลองใช้นะครับ ส่วนขั้น X ผมยังคำนวณไม่ได้นะครับ โดยการที่ว่ารู้แค่ว่ามันใช้เงินแค่ประมาณ ไม่น่าประมาณนะครับ มันใช้ประมาณ 800,000 กว่า M อะ แต่คือผมไม่รู้ราคาหินที่บวกอีกขั้นหนึ่งเนาะ ก็เลยยังไม่ได้คำนวณ แต่คิดว่าประมาณนี้แหละครับ ทีนี้ก็คุณจะคิดว่า เฮ้ย ในเมื่อเราทำประดับราชัน แม่งใช้เงินตั้ง 270,000 อย่างนี้ทำเดโบคุ้มกว่าไหม ก็มาลองดูนะครับ อันนี้เป็นราชันนะ วิธีของประดับราชัน คุณลองมาดู ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำเดโบ อ่ะ ผมใส่เฟลไว้ 315 นะครับ เป็นเฟลที่ว่าดันเฟล stack ได้ถึง 300 นะครับ แล้วบวกกับตัวเราที่เป็น คำรามบานเหรอหรือเขาเรียกอะไรว่าจำไม่ได้ละที่มันบวกกดเข้าไปเนาะก็315นะครับโอกาสตีติด BDO อยู่ที่ 16% นะครับก็ตีครั้งหนึ่งใช้หินคอนประมาณ 10,000 ก้อนหรือก็คือประมาณ ถ้าจดตัวเลขแบบรีบๆก็ 11548 คูณ 3นะครับคลิกหนึ่งทีใช้เงินแค่ 30,000 เอง ถ้าเกิดว่ามัน 300,000อ่ะถ้าเกิดราคา 500,000 ตีได้กี่ทีอ่ะ10 กว่าทีนะครับอ่ะผมตี 50 50 แล้วกัน ตี10 ทีต้องติดทีหนึ่งถ้าไม่ติดคือไม่คุ้มนะครับ แล้วเราจะรออะไรอยู่ปตีบวกดีกว่า อันนี้ก็วัดดวงแต่เช้านะครับ simulator ดูใช้เป็นเอเวอเรสนะครับยังไงก็ไม่รู้ว่าอะไรมันคุ้มไม่คุ้มนะครับงั้นเรามาตีกันเลยดีกว่า กดเคลียร์ก่อนนะทีหนึ่งเพื่อที่ว่าจะให้ reset ไปศูนย์ แล้วผมก็กด10 ทีนะครับถ้าเกิดติดผมก็ไม่หยุดนะผมจะกดไป10 ครั้ง มาดูทีแรกนะครับ แตก แตก เฮ้ยติดแล้วทีหนึ่ง อ่ะอันนี้มาดูที่10นะครับ อันนี้คือดวงผมนะตี10 ที แม่งติด2 ทีแปลว่าดวงผมเป็นเท่าไหร่ น่าจะเรียกว่าเป็น 50-50 ป่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นการคำนวณคร่าวๆนะของประดับเดโบแต่ว่า คือผมก็ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยตี10 ทีแม่งติด2ละผมต้องตี10 ที เฮ้ย เฮ้ย โหกูติด4ดวงกูดีจังอะเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะอันนี้นะครับ10 ทีติดทีเดียว ก็ลองคิดจะดูนะว่าเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่า คูณ10เข้าไป อันนี้นะราคาค่าตี 300,000 กว่าแล้วนะครับ แล้วคุณจะลืมนะคุณตีทีหนึ่งคุณใช้ประดับเดโบตีนะ แล้วถ้าเกิดมาลดขั้นอ่ะ คุณจะต้องคิดอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นวิธีที่2นะครับ แล้วแต่คนจะเลือกนะ แต่ทีนี้ก็ คิดแล้วก็เครียดเนาะไม่รู้ว่าไหนมันดีกว่ากันนะครับว่าระหว่างราชันกับว่าเดโบถ้าคุณดวงดีติดก็ดวงดีไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าดวงไม่ดีก็ประดับราชันนั่นแหละมีการันตี แต่ผมขอเสนอครับวิธีที่3ครับน่าจะเป็นวิธีที่ทุกคนน่าจะชอบนะแต่ว่ามันยากอ่ะ อาจจะไม่ยากก็ได้อ่ะ ดูผมนะ นี่แหวนเลยไหมสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการซื้อครับเอาแม่งไม่มีขายชิบหาย เอาไปซื้อของกันแหละ อ่ะนี่สร้อยมีขายครับ 270,000 เฮ้ย 270,000 ว่ะ ตัวเลขมันคุ้นๆนะครับ วันนี้คุณเห็นราคาละ 270,000 เนี่ยไม่คือราคา 50-50 เลยตรงเนี้ย ก็คือประมาณว่ามี3ทางนะที่ผมเจอก็คือทำราชัน กับตีบวก เดโบแล้วก็อันที่3คือซื้อนะครับ แต่ซื้อมันยากนะครับแบบผมเข้าใจนะคนเรามันก็โลภนะครับ เก็บเงินตั้ง 200,000 แล้วใครจะอดใจไหวแล้วประดับมันมีตั้ง6ชิ้นนะคุณต้องตีสักทีหนึ่งแหละประมาณนี้นะ ก็คลิปนี้เป็นคร่าวๆนะให้เข้าใจ ก็ลองตัดสินใจกันดูครับว่าทำยังไง แต่เบื้องต้นแล้วประดับราชันอ่ะมันมี 6 ชิ้นนะครับ ผมคิดว่า 6 ชิ้นนี้คุณอาจจะลองแบ่งวิธีการทำก็ได้ อาจจะแบบ ซื้อสัก2ราชันสัก2 <laughs> แล้วก็ เป็น เดโบสัก2ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณ <laughs> ยังไงก็ คลิปนี้มีเท่านี้แหละครับ ยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าใน3วิธีนี้คุณเลือกวิธีไหนนะครับ คือราชัน ตีเดโบหรือว่าจะซื้อเอา ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ หรือใครมีวิธีที่4ที่นำเสนอก็ลองบอกใต้คลิปได้เลยครับ คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ เป็นการตัดสินใจเบื้องต้นของการ ทำประดับราชันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ